ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านวอเจริญแทรกเตอร์นะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มารีวิวรถไถคูโบต้ารุ่น L สี่เจ็ดศูนย์แปด สี่เจ็ดศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที นะคะ เสาหลังคาแบบกลมค่ะ แต่ว่าทางเราติดสติกเกอร์ เอส พี ค่ะ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพรวนใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ เก็บเช็คสภาพไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ใส่ใบผานให้ใหม่ทั้งห้าใบเลยนะคะ ช่วงท้ายค่ะ ตัวปรับฝั่งปรับได้เปลี่ยนให้หมด เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้งปรับได้ทั้งปรับไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟส่องผานหลังคาใหม่แม่ค้าใส่ให้ใหม่หมดค่ะ ใส่เบาะให้ใหม่นะคะ แผ่นปูมีอยู่นะคะ พอดีสต็อก สต็อกเขาหมดค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าส่งให้ตามหลังนะคะ หากท่านไหนที่ อ่า จองรถไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวส่งให้ตามหลังค่ะ ยางหน้านะคะ ใส่ให้ใหม่หนึ่งคู่ค่ะ สลักคู่หน้านะคะ พวกตะแกรงต่างๆค่ะ คันนี้ ราคาอยู่ที่ คือปกติคันนี้แม่ค้าเคยเอามารีวิวแล้วนะคะ ก็คือจะได้ยางใหม่ไปสี่เส้น ในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มันก็มีลูกค้า เอ่อ สอบถามมาเพิ่มเติมนะคะ ว่าถ้าไม่เอายางหลังใหม่ ลดลงมาเท่าไหร่ ถ้าไม่เอายางหลังใหม่ จะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ก็คือลดลงมา สองหมื่น บาทนะคะ ท่านไหนสนใจค่ะ จะมีสองสเต็ปนะคะ ก็คือยางใหม่สี่เส้นจบในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าไม่เอายางหลังอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทางเราจัดส่งให้ฟรีในระยะ หนึ่งถึงสามร้อย กม.ด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เรามีหน้าร้านนะคะ หน้าร้านค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงที่เราลงมาทดลองมารีวิวเฉยๆนะคะ เดี๋ยวไปดูการทำงานกันค่ะ แล้วก็แม่ค้าก็จะมีฟรีใส่ท่อไอเสียให้ด้วยนะคะ ระบบแต่ระบบไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวก็คือติดหมดค่ะ เช็คพร้อมใช้ไปให้เลยนะคะ ทั้งพวกของเหลวต่างๆค่ะ ถ้างบน้อยก็จบในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไปตามนี้เลยนะคะ หากงบสูงค่ะ จ่ายเพิ่มมาเป็น สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอาไปพร้อมใช้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเหมือนกันค่ะ หากท่านไหนที่ เงินยังไม่พร้อมนะคะ ก็สามารถจองไว้ได้นะคะ จองเดือนนี้ ไปจัดส่งปีหน้าเดือนมกราก็ได้นะคะ ขั้นต่ำแม่ค้าให้จองนานถึงหนึ่งเดือนนะคะ จะมาดูรถที่หน้าร้านก็ได้ค่ะ หรือว่าจะมาจบออนไลน์ก็ได้ จะจบออนไลน์ก็ได้นะคะ ทางเราก็มีจัดส่งให้ทั่วประเทศค่ะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆนะคะ ที่เราจะตกลงกันค่ะ เกินระยะสามร้อยกม.แม่ค้าก็มี คิดค่าขนส่งเพิ่มนะคะ แต่ว่าหากเกินไม่เยอะก็ไม่ได้คิดค่ะ หรือขึ้นอยู่กับเราคุยเจรจากันแต่ละเคสนะคะ แม่ค้าคุยง่ายค่ะ แม่ค้าคุยง่าย แม่ค้าใจดีค่ะ ค้าขายซื่อตรงนะคะ ตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะคะ เสาหลังคาแบบกลมค่ะ แต่ว่าติดสติกเกอร์ เอส พี เครื่องยนต์สี่สูบค่ะแล้วก็ทางร้านก็จำหน่ายเงินสดนะคะ ไม่มีผ่อนดาวค่ะ จำหน่ายเงินสด หรือว่าแนะนำลูกค้ายื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านด้วย อ่า ธกสใกล้บ้านนะคะ หากเขาอนุมัติค่ะ ให้ลูกค้ามาหารถ ลูกค้าก็ถึงออกมาหารถ แล้วก็มาจองรถไว้กับทางร้านนะคะ แล้วก็เอาพวกสัญญาจองต่างๆค่ะ กลับไปแนบยื่นเพื่อขออนุมัติเป็นวงเงินออกมานะคะ ขั้นตอนก็จะคร่าวๆแค่ประมาณนี้ค่ะ ส่วนรายละเอียดเจาะลึกก็ถึงคุยอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแค่คร่าวๆค่ะผ่านยี่สิบสี่เลยนะคะ ใส่ใบให้ใหม่เลยค่ะ แค่ใบผ่านห้าใบนี่ก็ หกพัน กว่าบาทแล้วนะคะ ช่างไกลเปิด พี ที โอ แล้วก็ได้ ฝุ่นเยอะนะคะ หน้าแล้งค่ะ เพลาปั่น พี ที โอ ปั่นทำงานปกติค่ะ แล้วก็วิธีการดูแลรักษารถนะคะ สำหรับมือใหม่ อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานนะคะ คือเวลาที่เราออกไปทำงานเจอฝุ่นเยอะๆ อย่างเงี้ยให้เราพยายามเป่าตัวกรองอากาศเป่าบ่อยๆนะคะ ถอดตัวนี้ออกมาเป่าเป่าบ่อยๆค่ะ มันจะเป็นการรักษาระบบหม้อน้ำและระบบเครื่อง หม้อน้ำปกติดีค่ะ พวกลูกหมากลูกปืนอันนี้ทางร้านทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องดีไม่มีอายค่ะ คันไหนสนใจรถไถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าดูชั่วโมงที่มันค้างอยู่ที่ในตัวรถให้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ติดต่อแม่ค้ามาโดยตรงเลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ เบอร์นี้แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้เลยค่ะ ฝากหนึ่งคันนะคะสำหรับคลิป นี้คลิปเดียวค่ะ แต่ว่ารถที่หน้าร้านของเรามีอีกหลากหลายรุ่นนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปแม่ค้า จะลงเป็นสี่ห้าตัว ดี ไอ ค่ะ แล้วก็ หน้าร้านของเรา ตัวนี้มันเป็นหน้าร้านฝั่งที่รถมันล้นออกมานะคะ แต่ว่าตัวหลักของเราก็จะมีพวก ห้าสิบ แรง สามสิบสอง แรง เอส พี สี่สิบ แรงตัว ดี ที ตัว เอส พี แล้วก็มีอะไรอีก มี ห้าสิบ ดี ที มี ห้าสิบ เอส พี ค่ะ มีหลายรุ่นอยู่นะคะ รถประมาณเกือบ ยี่สิบ คันค่ะ พวก สามสิบหก แรง เอส พี ดี ที ก็มีนะคะ เดี๋ยว ไปอีกคันนึงค่ะ ไปต่อที่ สี่สิบห้า ดี ไอ ค่ะ